สวัสดีตอนเที่ยงครับ วันนี้มาอัปเดตแปลงผักนะครับ นี่ก็สิ้นเดือนตุลาคมแล้วนะครับ อากาศเริ่มเย็นละ พายุเพิ่งผ่านไปเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ก็ฟ้าเริ่มเปิดแล้ว เพิ่งมาเปิดตอนนี้นะครับ ก็ได้โอกาสมารดน้ำผักนะครับ กลัวผักจะเฉานะครับ เพราะว่าเมื่อวานมันไม่มีแดดนะทั้งวันเลยนะครับ วันนี้ก็เลยมารดน้ำผัก เพราะว่าเมื่อวานก็รดน้ำหมักไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องมาอัดน้ำนิดนึงนะครับ ไม่งั้นเขาจะเฉาเร็วแล้วก็ใบไหม้นะครับ เพราะว่าเขาได้สารอาหารไปเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ต้องสังเคราะห์แสงนะครับ ต้องบำรุงกันนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ช่วงตอนเล็กๆแบบนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้อีกห้าวันก็ตัดขายได้แล้วนะครับ อันนี้คือ รุ่นอาทิตย์ที่แล้วนะครับ นี่ต้นรุ่นนี้ แล้วก็รุ่นพี่เขาอีกรุ่นหนึ่งเนี่ย รุ่นที่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เซตนี้เลยนะครับ อีกสามวันนะครับ แต่ตอนนี้ก็เก็บได้แล้วนะครับ ลูกค้าสั่งก็จะก็จะซอยแล้วก็ทยอยขายไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะสลับเหมือนเดิมนะ เหมือนที่แนะนำไปนะครับ เป็นการตัดแบบฟันปลานะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูสลัดคอสนะครับ เขาก็จะทรงพุ่งๆนิดนึง เพราะว่า สามสี่ วันก่อนมันไม่มีแดดนะครับ เขาก็เลยไม่ไม่อ้าใบรับแสงนะครับ เขาก็เลยพุ่งหาแสงนะครับ ทรงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเสียไปเลยนะครับ แต่เล็ดเล็ดเล็ดละปิดตัวนี้มันไม่ค่อยชอบแสงเท่าไหร่ สีเขาก็จะออกเขียวๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเขาโดนแดดเยอะๆ ใบเขาจะแดงแดงเข้มนะครับ แดงเข้มตรงปลายๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น green เฮ้ยนี่เป็น green oak แล้วก็ red oak นะครับ red oak เขาก็จะเป็นทรงพุ่มดี แต่มันจะช้ากว่าตัวเขียวประมาณห้าวันนะครับ แต่ทรงเขาประมาณนี้แหละ มันก็จะไม่ใหญ่เท่า green oak นะครับ green oak ก็จะทรงใหญ่ ต่อไปก็จะเป็นสลัดแก้วนะครับ สลัดแก้วก็จะเป็นพืชตระกูลผักกาดหอมนะครับ ทรงก็จะกรอบ แล้วก็จะมีรสชาติออกหวานนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาได้สารอาหารครบนะ ถ้าไม่ครบมันก็จะมีเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีเฟื่อนๆขมๆนิดนึงนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ขม เพราะว่าพันธุ์นี้แหละอร่อยที่สุดแล้วนะครับ ที่ผมเคยกินนะ ที่ลองที่ลองกินทั้งหมดเลยแล้วกันนะ อันนี้จะรสชาติดีที่สุด แล้วก็ทำได้เฉพาะอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า ต่ำลงมานะครับ ขึ้นไปมันก็จะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ทางนั้นทางนี้ก็ต้องมีแสงแดดนะครับ แสงสำคัญมากนะทำผัก ถ้าแสงไม่ถึงก็ ทรงก็จะแบบเนี้ย แต่นี้คือยังพอได้อยู่นะครับ สังเกตดูฝั่งนี้นะครับเป็น green oak รุ่นพี่ เอ๊ะเป็น green cos รุ่นพี่นะครับ เรามาอีกรุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่งยังไม่ยืดนะ เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่นะครับ ตอนนี้เขาเริ่มได้รับแสง ทรงก็จะเริ่มสวยแล้ว เห็นไหมครับ จะแตกต่างกับตัวข้างล่างนะครับ ตอนนี้ก็แดดเต็มที่นะครับ โซลาร์เซลล์ผมก็ทำงานเต็มที่นะครับ แรงอยู่ ถ้าแสงไม่มีก็ เบาเกินนะครับ ส่วนผมก็จะใช้ระบบสปริงเกอร์มินินะครับ แต่ข้อเสียคือ ถ้าเกิดว่าไอ้ต้นน้ำของเรามามันไม่สะอาดนะครับ หรือว่ามีตะไคร่น้ำมาด้วยนะครับ เขาก็จะไม่ออกนะ เหมือนตัวเนี้ย ผมเปิดแล้วมันติด น่าจะติดอยู่ตรง ตรงเนี้ยครับ ผมต้องแกะเข้ามาดูก่อนนะ เมื่อกี้ลองเปิดดูมันไม่ออกนะครับ ถ้ามันไม่ออกปุ๊บมันก็จะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะ เนี่ยมันก็จะออกหยดๆแบบนี้ คือน้ำมันไม่มีมันไม่มีแรงดันนะครับ ผักเราก็จะ เฉานะครับ ไม่ได้กินน้ำ โอเคครับผมก็ขอไล่เปิดน้ำก่อนแล้วกัน แล้วก็ไล่เปิดเหมือนเดิมนะครับ แต่ละหัว สามารถเปิดปิดได้นะครับ แต่ที่ผมลองดูที่มัน work ที่สุดผมว่าน่าจะเป็นท่อหกหุนนะครับ อันนี้มันเป็นสี่หุน สี่หุนมันจะไซส์เล็กไปนิดนึงนะครับ ประมาณหกหุนหรือหนึ่งนิ้วนะครับ เป็นท่อ main แล้วกัน แล้วก็ เราต่อสายมินิเอาดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันตันเราสามารถถอดแล้วก็ มาทำความสะอาดมันได้นะครับ แต่แบบเนี้ยมันทำไม่ได้นะครับ มันลำบากเวลาเราใส่ไปแล้วมันถอดมันลำบากนะครับ เพราะว่ามันเล็ก แล้วก็ มันมีความแน่นด้วยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย เราไม่ได้ทากาวก็จริงอะแต่มัน มันแน่นเกินไปนะครับ แน่นจนบางทีเราถอดไม่ออกเงี้ย นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นท่อ ท่อหนึ่งนิ้วหรือว่าหกหุนขึ้นไปเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันจะใหญ่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ เราใช้สายมินิเสียบเข้าไปมันก็จะมีระยะของมันอยู่นะ เวลาน้ำเดินเนี้ย มันก็จะ โฟลว์กว่านะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็มาอัปเดตประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ขอไปทำแปลงผัก ปลูกอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ให้ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ